สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ กับคุณแม่น้องกัปตันบ้านนาค่ะ ค่ะวันนี้ก็มีเมนูง่ายๆค่ะ เมนูผัดๆค่ะ หมูผัดขิงค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆมากเลยค่ะ แล้วก็มีประโยชน์มากมายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปมาดูในส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมอันแรกก็จะมีเห็ดหูหนูค่ะ ขิงอ่อนซอยค่ะ กระเทียมสับค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะ ต้นหอมหั่นท่อน แล้วก็มีเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูติดมันนะคะ ส่วนผสมก็ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเครื่องปรุงเราไปดูตอนที่เราทำกันเลยนะคะค่ะ ต่อไปเรามาเตรียมผัดกันเลยนะคะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่กระเทียมสับนะคะ ผัดให้กระเทียมของเรามีกลิ่นหอมค่ะ ต่อไปก็ใส่หมูลงไปนะคะ นำหมูลงไปผัดนะคะ เพื่อให้หมูสุกประมาณ 50% ค่ะต่อไปนะคะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปค่ะ ผัดต่ออีก2นาทีค่ะ เพื่อให้หอมใหญ่ของเราสุกนะคะต่อไปเป็นการปรุงรสค่ะ ปรุงรสด้วยรสดี น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะต่อไปนะคะก็จะใส่เห็ดหูหนูลงไปค่ะ ขิงซอยลงไปนะคะ ผัดต่อค่ะ ผัดต่อเพื่อให้ขิงนะคะ ขิงอ่อนแล้วก็เห็ดหูหนูของเราสุกได้ที่ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เห็ดหูหนูแล้วก็ขิงของเราสุกได้ที่ ต่อไปก็จะใส่ต้นหอมหั่นท่อนลงไปนะคะ ก็ผัดต่อสักประมาณ1นาทีนะคะ พอได้ที่เราก็ปิดแก๊สตักเสิร์ฟได้เลยค่ะหมูผัดขิงค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ และก็ขิงของเราก็มีประโยชน์มากมายค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ของคุณแม่น้องกัปตันบ้านนาค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ